จะท้าเมมี่ตกปลา
ลุงน้อยมาตกปลาตะเพียนด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยปลากินเฮ้ยปลาใหญ่เนี่ยเนี่ยปลาใหญ่
เบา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 
เนม
ไปแล้วขันไปแล้วขันแล้วไป รูปนี้ได้ดูไหมสวยมาก
เจอตัวปะ
โอ้ย
โอ้
โดด
ข้ามเสาข้ามเสา เออ โอ้ยสายออกบืดบืดบืด
โอ้โหไปไม่หยุดเลยครับนี่
แล้วหมุนซ้าย
อยู่เฉยอุ้ย้อยู่เฉย
โอ ย โอ้ย
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ไปดูหว่านแหมานี่เรามาอีกบ่อหนึ่งนะเขาจะเปิดตกเหมือนกันวันที่สองมิถุนายนนี้
อืม
ค่าคันคันละสองร้อยบาทแต่ว่าวันนี้เขาให้เมย์มาเทสก่อนว่ามันกินไหมเพราะว่าเขาอ่อยไปทั้งหมดห้าร้อยโล
อืม
ปล่อยลำใช่ไหมคะ ลำห้าร้อยโลทุกคน บ่อประมาณสี่สิบกว่าไร่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่เป็นปลาที่ประมงเขาก็เอาพันธุ์ปลามาปล่อยเหมือนกันปล่อยได้สองปีแล้วเขาก็ปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะ รำนะจ๊ะ ใส่น้ำหอมลงไป อ้าวทีละน้อยก่อนครึ่งซอง โอ้ใส่หมดเลย
ตัวใหญ่ไหมพี่กับผมหวัง
ใส่ไปเลยหนึ่งซองนะคะแล้วก็จะมีไฮเกรดนะคะครึ่งซองต่อลำสองกิโล
เมื่อวาน สอง ได้ตัว
อ่า
เดินประมาณ สี่ร้อยเมตรอะ เกือบครึ่งโลอะ เดิน
มาทางนี้เลย อ้าวไม่เล็กแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เลย
อ๋อถึงว่าทำไมมันหนัก ปลาทูปลาทู นี่เหยื่อไอโด นี่อยู่ดีๆแล้วก็
ทำไม
เจอ
เจอลุงน้อยปลากดคัง
มีปลาไหมเนี่ย
นู่นขับรถมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลุงน้อยอ่ะ จะมาท้าเมมี่ตกปลา
สวัสดีค่ะลุงน้อย
วันนี้ท้าบดีวดีวดี
จะมาท้าเมมี่ตกปลา
จะท้าเมมี่ตกปลา
ลุงน้อยมาตกปลาตะเพียนด้วยกัน
ลุงน้อยปลาคังแค่มาตกปลาตะเพียนตายแล้วตายแล้ว
ไม่ได้เจอนานมากเอ้ยลุงน้อยรู้ได้ไงว่าเมย์อยู่นี่
ตายแล้ว ตายแล้ว นะก็เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเมย์ตกนี่เอ้ยเขามาทอดแหทีนึงแล้ว
อ๋อ ปะโท ก็เมย์จะไปหาลุงน้อยตรงที่บ่อทอดแหบอกลุงน้อยออกไปแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มา
โธ่ เฮ้ยเฮ้ยปลากินเฮ้ยปลาใหญ่เนี่ยเนี่ยปลาใหญ่
เบาเบา
เบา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 
เนม ตั้งสติหน่อย ตั้งอยู่ ตั้งสติ หน่อย
โหลากปี๊ดลากปี๊ดโอ้ย ลื่น
วัดยังวัดยัง
นั่นแล้ว
เป็นไงน้องเนมวันนี้
นี่ นี่ นี่
ลุงน้อยให้กำลังใจพี่เมย์ตักดิ
โอ้โห
พี่เมย์ไม่ตัก
มันอยู่เฉยที่ไหนล่ะน่ะ
พี่เมย์แกล้งอ่ะ
โอ้ย
เออน่ะ
แล้ว
เออ
เออรอด
ตัวแค่เนี้ย
พ้น
ลุงน้อยบอกว่าไอเนี่ยลูกเกิด
ดูดู
ลุงน้อยมาหมาเลยเห็นไหมลุงน้อย
เนี่ยดูดูดู
อืม
มาปลากินเลย
เฮ้ยใหญ่อีกแล้ว
อุ้ยติด
เกือบไป
ติดไอ้ง่ามเนี่ยมัน โอ้ยตะเพียนใหญ่
หืม
ไม่ใช่ยี่สกตะเพียนใหญ่
โอ้
ตะเพียนขาว
ตะเพียนขาวไซส์สวยจ้าสกก้ามันเยอะ
ระหว่างระหว่างต้มต้มเค็มและยี่สกกับตะเพียนอันไหนดีกว่ากัน
ตะเพียนค่ะอร่อย
ใช่ไหม
หลอกยี่สกดีกว่า
ใช่เหรอ
ใช่สามวัน
ต้มเค็มอะเหรอ
อ่า
ยี่สกอะนะ
ยี่สกนี่เนี่ยลองดูได้เลยเราไปต้มทั้งไอ้นั่นนะนะทีนี้เราสามวันน่ะแล้วค่อยมากินรอให้กระดูกมัน
ค่ะ
อ่อนนิ่มไปหมดเลยแล้วก็จะมา ทำได้เลยคล้ายๆมายำก็ได้ถ้าตัวตัวอย่างนั้นนะ
อ๋อตัวสักประมาณกี่โลคะที่ว่า
ใส่พวกอะไรเงี้ยดีกว่าตะเพียน เนี่ยกำลังเลย
โลโลโลนิดนิด
อ่าโลลินิดคือต้มเค็มเขาเรียกต้มเค็ม
อร่อยกว่าตะเพียนอีกเหรอคะ
อร่อยกว่าแล้วลองดูไอ้เกล็ดมันจะฟูกว่าถึงแกว่าไอ้ก้างก้างเยอะๆมันจะเยอะกว่าจริงแต่ว่าเวลาสามวันไปแล้วก้างมันจะนิ่มแต่ไม่ใช่วันนี้ก้างนิ่มไม่ใช่อย่างนั้นแต่ต้มประมาณสามวันคนแก่ๆเขาจะ
มันต้องเคี่ยว
ทำ ใช่ต้องเคี่ยวนานๆ
ไซส์นี้เอาละครับบอกเลย
นั่นๆไปแล้วขัดไปแล้วขัดแล้วบ้า รูปนี้ได้ดูไหมสวยมากสวยมาก
พอตกไปสักพักนึงปลาเข้าสิคะทีนี้แล้วก็วัดกันไม่พักเลยทีเดียว ใครสนใจก็มาลองดูได้นะคะวันที่สองมิถุนายนนี้ค่ะเปิดตกวันแรกนะคะที่บึงวงของจังหวัดชัยนาทค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บึงวงคองนะจริงๆเขาเปิดตกเมื่อวานวันแรกวันนี้วันที่สองก็เราจะลงหน้าดินไปด้วยนะแล้วก็ตกเหยื่อสดชะโดไปด้วยวันนี้เตรียมอกไก่มาเพราะว่าหาได้เท่านี้กับปลาไหลสามตัว
อืม
มาดูกันแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ของไอ้ดาวมันลากไอ้นี่เนาะ
ใช่มันลากไปแล้วอืม
อกไก่ เออแต่ว่าเมื่อกี้วัดไม่ถนัด มา เรามาเกี่ยวอกไก่กันดีกว่า และ อืมถ้าหาเลือดได้นะ เออนั่นแหละ กระโดดใหญ่ปะ อ้าวเบรกเบรกเบรก
ใครบ่นอะไรวะ
นุ่นควายร้องพี่ ควายอะไรร้องนะ
เออ
น่ารัก มันขี่มอไซค์อยู่ป่ะหรือมันเล่นเล่นเล่นมอไซค์อยู่
อืม
สงสัยวะ ถ้าเราเข้าไปมันจะขวิดเราไหม
ไม่ใช่ตัวนี้หรอก
เฮ้ย เธอไปคุกไปคุกขี้โคลนมา
ฮะ
ทั้งตัวเลยนะดูดิ
อืม
ไม่ไม่เป็นไรแล้วโอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก
เขาเล่นขี้โคลน
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอเธอไป เออ
มาแล้ว
อ๋อ ควายเด็กโอ้โห ไปเล่นขี้โคลนมา วิ่งตามฝูงไม่ทัน
ย้อน
อยู่ปะ
ว่ามันเข้าไปข้างในไงเราไม่อยากส่งมาก
อยู่ไหม
อยู่
แบตก็เหลือสองขีดพอดี
โอ้โหมันเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
เข้าไปมุดอันนู้นน่ะ
เนี่ยมันติดอันนี้อยู่เนี่ย
เฮ้ยมันลากเข้ามาได้แพ้อะ
อืม
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
มันหมดแรง
เนี่ยฟอง
ติดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วนะ
เฮ้ย อยู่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 
มันน่าจะกลืนไปแล้วอ่ะโอ้
โอ้ไปแล้วเฮ้ยยังอยู่
ไปแล้วโอ้อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่
โอ้ย มันกลืนนะดิ
อุ้ยสีสวย
มันกลืน
โอ้โห
มามา
อ่ะ
มามึง
เรียบ
เอ้ย
เย้ เย้สำเร็จแล้วครับชะโดตัวแรกมันกินอกไก่
อืม
นี่สีสวยเลย อันแมดด็อกนะคะสิบยี่ห้างัดงัดเลยเมื่อกี้โอ้โหใจหายใจฟั่มคิดว่าจะขาดไม่ขาดสาย พี อี สาม
อืม
มุนป่าด้วย
โอ้ มุนมุนไอ้นี่มุนต่อเมื่อกี้
โคตรสวย
อากาศแปรปรวนตั้งแต่เช้ามาถึงปุ๊บฝนตก ฝนตกแป๊บหนึ่งลมมา <laughs> แต่ปลาก็กินอยู่นะตอนนี้ ก็กินเรื่อยๆนะคะ บ่อสี่สิบกว่าไร่ โล่งๆเลย
เฮ้ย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 ขวดขยับขวดขยับ ขวดขยับสายตึง
ไปเปล่าไปเปล่า
หยุดไปแล้วพี่
ใครตีอ่ะ หน้าตีไหมเนี่ย
ล้มไปแล้วครับหนึ่งดอกล้มไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปอีกแล้วคันเดิม อุ้ยเจ้ย ไอ้ลอกเป็นอะไรวะใครเปิดเบรกวะ เออว่ะ โอ้โหลืมเซ็ตเบรก อยู่เฉยอุ้ยอยู่เฉย อุ้ย โอ้โห
พันพันพัน
เมย์เจ็บอันนี้ก่อนเจ็บอันนี้ก่อน
ดีนะยังอยู่อ่ะลืมเซ็ตเบรกเฉย
มันพัน หมุนมันแล้วมันรอดมันรอดมันรอดกัน
รอดรอดทางนี้ ให้พี่เมย์เดินมาทางนี้
นี่ตัวที่สอง
ตัวที่สองจ้าโคตรหมาน
คันเดิมมาคันเดียวกินอยู่คันเดียว อย่างก็ไม่รู้มีตั้งสี่คันกินอยู่คันนี้คันเดียว
เออ
เออ
หมาน สิบยี่ห้า
อืม
ก็ที่นี่มันจะกินเป็นเวลาเนาะชะโดมันจะกินช่วงสายๆ
ใช่ช่วงสายๆ
สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วทีนี้เงียบแล้วมากินอีกทีตอนบ่ายสอง
ใช่
อืม
แต่ฟันมันน่ากลัวจริงหนูเห็นเลย
หมาแท้ๆ
พี่ดาวคันหนู
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
เมย์มาดิ
ตัวเล็กเอียนะ
หย่อน
รอก่อนนะรอมันดึงก่อนเขาวัดสวนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วัด เอออยู่ไหม
อยู่
วัดขึ้นมาได้ไงวะตัวแค่เนี้ย
โอเค ไปโดนนี่เยอะโดนนี่เยอะ
อันนี้ตีอะไรไว้คะ
หน้าดินครับ
อ๋อหน้าดิน ไอเนมแม่งรอช้อนตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอวะ
ใช่
เตรียมพร้อมไง
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตอร์ปิโดใต้น้ำ
ใช้โตไหม
ตัวใหญ่ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะโด
ไอโด
ไอโด มึงก็ยังมากินเนาะ
ไอ้เหี้ย
มันมากินปลาที่ติดเบ็ดหรือเปล่า
ใช่ แต่มันอยู่ได้ไงวะตัวเป็ดแค่นั้นอะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เจอตัวปะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โดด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 
ไก่กระจายเลยอะ
สับ
ยังโหดอะสับทีไก่กระจายออกปากเลย
เฮ้ย อุ้ยปลาช่อนโอ้โห
ใหญ่มาก มาไงวะน่ะ
ปลาช่อนโคตรใหญ่
อ้าวที่ซ้อนไปไหนอะ
เอ้ามันแข่งมาแล้ว
สอนสอน มัวแต่ตกใจกัน
โอ้ยดึงเลยดึงเลยตัวเบ็ดใหญ่
ยกยกยกโอ้โห
ยกเอ
เออ
อ โอ้ ตัวเท่าไอโดเลยอะว่า
นี่ เทียบกับแขนเรานะ
เออ
ดู นี่เอาแขนเอาไว้ข้างหลังมันบังแขนเรามิดเลย
หืม ทำไมวัดโหดจัง ปลาคอหักแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวคอคอซับเออ ซับอีกซับอีกนั่นแหละมางี้มางี้มางี้
เสาเสาข้ามเสาไป
หนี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  ข้ามเสาข้ามเสา เออ โหยสายออกปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอออยู่แล้วอยู่แล้วโอ้โหโอ้โห ขึ้นน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดเบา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 เล่นเบา นี่ครับ หนูดาวเซียนเบ็ดนะครับฝากเพจด้วยนะครับเร็วๆนี้
เจอแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ รอดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งตีเมื่อกี้นี่เองนี่เหรอ
ใช่
คนละคันพี่
นี่มาตีมุมนี้
สวยมากเพิ่งจะตีไปเอง
โอ้โหทุกคนสีสวยมากครับชะโดที่นี่
สีสวยมาก
เขาน่าตกชะโดนะพวกเสื้อไอ้เสื้อแดงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง คันไหนคันไหน
ไปเฮ้ยตรงตรงตามตรงตามตรงตาม
โอ้โหไปไม่หยุดเลยครับนี่
แล้วหมุนซ้าย
ไปไม่หยุดเลยครับซ้าย
เฮ้ยมึงหยุดเถอะ
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
พอแล้วพอแล้วแล้ว เออ ย้ำ พอพอ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
ถ้าปากมาวะ
ไงเหมือนปลาช่อนวะอ้าปากโกเลย
เละเละออกซ้ายหน่อยเละซ้ายหน่อย
เฮ้ยอะปลาช่อนปะเนี่ย
ชะโด
ฮัลโหล ที่ตากอะเฮ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดตกใจเลย
เนมยกเลย เออ
ไม่เคยเห็นมัน
ค่ะโถยกได้เลยในไซส์เนี้ย
เฮ้ย
นี่อ้าว ที่มัน
<laughs> ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อย
เฮ้ยขยับขยับ
โอ้โหไอเนมมันหมานปลาป๊อกจริงว่ะ
เขาตื่นมาทำไมเนี่ย
แก้ว ชะโดเยอะมากครับ
ได้หลายชนิดเลย
นี่ไฮไลท์ของเราคือ ปลาช่อน
เฮ้ยโห
ตัวใหญ่กว่าชะโดอีก
นี่ดูปลาช่อนค่ะ ไซส์นี้นะคะถึงจะอยู่ได้นะคะ ต้อง
หาไม่ง่ายแล้วนะไซส์เนี้ย
จริง
จริง
ก็มีนักตกปลาบางส่วนที่มาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า บอกว่าไม่ไม่ค่อยได้ปลามันก็มีหลายปัจจัยเนาะทุกคนอย่าง ก็คืออืมสภาพดินฟ้า
สภาพดินฟ้าอากาศแล้วหนึ่ง
ใช่
อากาศหนึ่งเมื่อวานอืมอุปกรณ์นะคะแล้วก็
อุปกรณ์ เหยื่อ
เหยื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ ปลามันไม่กินก็คือปลามันตื่น
ใช
บางทีคัน่มันเยอะไปแล้วแบบตีตุ้ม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 อย่างเงี้ย
วันแรกอะ
มันก็มีส่วนอ่ะ แต่ว่าวันนี้ปลากินเรื่อยๆแล้วก็ทางท้ายบ่อก็มีปลาสวายขึ้นมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เขาได้กันเยอะนะทางท้ายบ่ออ่ะ นี่เลยค่ะสำหรับสูตรปลาหน้าดินนะคะก็จะมีไฮเกตแล้วก็น้ำหอมนะคะผสมกันแล้วก็คันนี่เลยค่ะ
น้ำหอม
เอ็ม วาย เอ็ม Mad Dog นะคะวันนี้สิบ ยี่สิบห้าตรงสายงานชะโดเหยื่อสดเหยื่อปลอมได้หมดนะคะแล้วก็สาย พี อี สาม ค่ะ ฮอกอายนะคะเนื่องจากว่า
วัด
โน่น ต้องงัดออกจากไม้ไผ่ไปติดตามน้องๆด้วยนะคะ เพจอะไรคะ
สตาร์ fishing ค่ะ
ของเนมก็เป็น วาย เอ็น fishing นะคะ